สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ สิงห์ยิ้มถกดึงบาเดียซิลคืบหน้าด้วยดีนะ โดยเชลซีมีข่าวว่ามีข่าวดีหลังจากที่ทางฟาบิซิโอ โรมาโนรายงานข่าวนะว่าการเจรจาซื้อตัวเบอร์นัวบาเดเซียกำลังรุดหน้าไปได้ด้วยดี โดยก่อนหน้านี้ทางเดวิดออสตินนะฮะจากทาง The Atlantic เปิดเผยนะว่าสิงห์ครามเชลซีกำลังหารือกับทางโมนาโกเพื่อจะขอซื้อตัวบาเดซิลไปร่วมทีม โดยแนวรับวัยสิบเอ็ดปีรายนี้โวฟอร์มเข้าตาทีมงานของสโมสรดังจากลอนดอนนะ ทั้งที่ทางเออร์สตีนนะฮะเผยในตอนนั้นนะว่าค่าตัวของกองหลังชาวฝรั่งเศสอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งทางเชลซีก็พร้อมจ่ายให้โมนาโก แต่ขอถกในเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้กระจ่างในครั้งนี้ ล่าสุดทางโรมาโนรายงานเรื่องนี้เพิ่มเติมนะว่าการหารือกันระหว่างเชลซีและก็โมนาโกดำเนินการไปได้ด้วยดีเป็นอย่างมาก ซึ่งฝั่งสิงครามเชลซีนั้นได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้แล้ว โดยคาดกันว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร นอกจากนั้นทางฝั่งนักเตะแสดงความต้องการในการย้ายไปเล่นกับทางสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นเดียวกัน และก็ส่งผลให้มีแนวโน้มที่การย้ายสังกัดจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเหลือแค่การตกลงสัญญาส่วนตัวเท่านั้นสำหรับทางเชลซีนั้นกำลังเร่งดำเนินการทั้งในส่วนของการเจรจาระหว่างสโมสรและทางตัวนักเตะเอง ซึ่งคาดกันว่าน่าจะลุล่วงในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งบาเดียซิลเนี่ยก้าวขึ้นมาเล่นกับทางทีมชุดใหญ่โมนาโกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยผลงานในรายการนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก นัด ทำได้ สอง ประตูบนเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสในครั้งนี้ สิงห์เดินเครื่องขอยืมฟริกจากทางตราหมีนะ โดยเชลซีตกเป็นข่าวว่ากำลังเร่งมือนะฮะในการคว้าตัวชูเอาฟริกกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้ ซึ่งฟริกเองไม่มีบทบาทมากมายนักในทัพตราหมีของกุนซือจิเอโกซิเมโอเน่ในรายการนี้หลังตกเป็นสำรองบ่อยครั้ง ขณะที่ผู้บริหารทีมดังแห่งลาลิก้าเองก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมทว่าด้วยการที่แข้งทีมชาติโปรตุเกสนั้นยังมีสัญญาอีก สี่ ปี และตอนนี้ที่ย้ายมาจากทางเบฟิก้าในปี สองพันสิบเก้า แอตเลติโกมาดริดนั้นก็ทุ่มทุนสร้างมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโร ทำให้การปล่อยถาวรเพื่อจะแลกกับเงินก้อนโตนั้นเป็นไปได้ยากแต่ช่วงที่ผ่านมาฟริกมีข่าวได้รับความสนใจจากทางอาร์เซนอลและก็แมนยูทว่าล่าสุดเชลซีก็อีกทีมดังพรีเมียร์ลีกก็พร้อมไล่ล่าตัวร่วมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเกรแฮมพอชเตอร์กุนซือเชลซีต้องการจะได้แนวรุกเพิ่มเพื่อจะสู้ศึกในครึ่งหลังของฤดูกาลขณะที่ท็อตโบรีเจ้าของทีมคนใหม่นั้นก็ยังให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อจะปิดดีลนี้ได้เร็วที่สุดในครั้งนี้ ไร้เชื่อปืนไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้อย่างแน่นอนนะ โดยดิแคนไรท์กองกลางเวสต์แฮมนะฮะเชื่อนะว่าอาร์เซนอล สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หลังจากที่เอาชนะทีมตนเองในนัดล่าสุดในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้นะฮะอาร์เซนอลฮึดรัวสามประตูครึ่งหลังแซงชนะเวสต์แฮมไปสามต่อหนึ่งในเกม Boxing Day เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ขยับหนีแชมป์เก่านะฮะแมนซิตี้เป็นแปดคะแนนและอยู่ห่างจากทางนิวคาสเซิลที่ชนะกันถึงเจ็ดแต้มในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นเกมที่ยากมากเลยนะในครึ่งแรกเราไม่ได้ครองบอลมากมายนักแต่ก็สามารถหยุดพวกเขาได้ด้วยแผนการเล่นที่มีแต่ก็เหมือนกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุดท้ายแล้วหนึ่งจากโอกาสหลายครั้งของพวกเขาสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยฟุตบอลที่ไหลลื่นเป็นอิสระพวกเขากดเราได้ทั่วสนามเมื่อถูกถามว่าอาร์เซนอลสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่กองกลางทีมชาติอังกฤษตอบทันทีนะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาคือทีมระดับท็อปคุณก็คงเห็นว่าพวกเขานั้นได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีพวกเขาเป็นทีมหนุนที่มีพรสวรรค์เกมรุกและสามารถไปจนสุดทางได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ รีดอินเตอร์สนใจเปปราซาแบ็กซ้ายบียาริอันนะ โดยทางอันฟอนโซเปปราซาแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบหก ปีมีโอกาสได้ย้ายออกจากทางบียาริอันในช่วงเดือนมกราคมนี้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมมาถึงทีมเรือดำน้ำสีเหลืองโดยทางบุนโดโจบอติโบรายงานข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าทั้งทางรีดและก็อินเตอร์มิลานเองก็ต่างสนใจในการเซ็นสัญญากับทางอันฟอนโซเปปราซาแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปีของบียาริอันในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยตามการรายงานระบุนะว่าทางมาดริดเนี่ยต้องการดึงเปสปราซาไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังทางเอ็กเตอร์จูเนียร์ฟีโปแบ็กวัย หก ปีรายนี้ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรก่อนทีมยุงทองจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแบ็กซ้ายของทางบียาเรอันเช่นเดียวกับทางอินเตอร์มิลานทีมดังของอิตาลีขณะเดียวกันบียาเรอันเองก็พร้อมจะปล่อยเปสปราซาที่ยังสัญญามีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ออกจากสังกัดเช่นเดียวกันหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมซึ่งคาดกันว่าจะมีมูลค่าไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรแม้ทีมเรือดำน้ำสีเหลืองจะเพิ่งขายเปาริส เอสตูปิยานแบ็กซ้ายทีมชาติเอวาดอร์ให้กับทางไบรตันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามทีแต่สโมสรยังมีอัลเบโต โมเรโนและก็โฮอันโมฮิก้าเป็นตัวเลือกตำแหน่งดังกล่าวในครั้งนี้ เลวานมั่นใจตนเองและจะเล่นระดับสูงได้อีกถึงสามปีเลยนะ โดยทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มั่นใจนะว่าตนเองมีสภาพร่างกายที่ดีพอสำหรับการเล่นฟุตบอลระดับสูงไปอีกสามปีกับบาร์เซโลนาซึ่งทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ของบาร์เซโลนาเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกสามปีพร้อมยืนยันนะว่าการย้ายมาค้าแข่งกับทีมอาซูการาน่าเนี่ยจะเป็นความท้าทายทั้งระดับสโมสรและส่วนตัวด้วยตามการรายงานจากทาง จี อาร์ โอ Sport เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งทางเลวานดอฟสกี้ย้ายจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาค้าแข่งกับทางบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่กองหน้าชาวโปรายนี้จะตัดสินใจโยกมาอยู่กับทางบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากต้องการความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพผมรู้ว่าผมคว้าแชมป์ทุกอย่างกับทางบาเยิร์นแต่สำหรับผมแล้วก้าวใหม่ในอาชีพค้าแข้งของผมการก้าวไปข้างหน้าเป็นส่วนหนึ่งของบาร์เซโลนาไม่ใช่แค่สำหรับสโมสรแต่ในระดับส่วนตัวด้วยมันคือความท้าทายเพื่อชัยชนะการเป็นสโมสรที่ดีที่สุดอีกครั้งกับนักเตะที่ดีที่สุดในครั้งนี้เล่นฟุตบอลดีที่สุดด้วยผมต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของเวลาช่วงเวลานี้และไม่เพียงต้องการจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เท่านั้นแต่ยังมีส่วนร่วมนะฮะกับคุณภาพและความสามารถของผมเพิ่มเติมอีกด้วย เมื่อถูกถามว่าการย้ายมาเล่นยังบาร์เซโลนาตอนอายุ สามสิบสี่ ปีช้าเกินไปหรือไม่เลวันดอฟสกี้ยืนยันตนเองและสามารถเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกสามปีผมรู้ว่าผมสามารถเล่นอยู่ระดับนี้ได้อีกสามปีเพราะผมทำงานแบบนี้มา สิบถึงสิบห้า ปีเพื่อจะลงเล่นให้ได้มากที่สุดผมไม่รู้สึกนะว่าแก่กว่าเพื่อนร่วมทีมของผมไม่ใช่เพราะอายุของผมร่างกายผมนั้นดีมากและมีหลายวิธีในการสัมผัสมันบาร์ซ่าเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่และผมต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ กาตูโซ่รอคำตอบเรื่องสัญญาฉบับใหม่จากทางดียากาบี้เท่านั้นโดยทางบุสตานดียากาบี้กองหลังชาวฝรั่งเศสของบาเลนเซียยังไม่ตอบรับข้อเสนอใหม่จากทางสโมสรขณะที่สัญญาของเขาเหลือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยทางเจนาโร กาตูโซเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนของบาเลนเซียเปิดเผยกับทางเดริโออาร์สเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าเขานั้นกำลังรอคำตอบนะฮะเรื่องสัญญาฉบับใหม่จากทางบุสตาดิจากาบี้ท่ามกลางความสนใจจากทางอินเตอร์มิลานเนื่องจากแนวรับไว้สุดไปรายนี้เหลือสัญญาอีกเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นตอนนี้บอลอยู่ในฝั่งของจิยากาบี้เราไม่ได้มีมันแล้วดิยาก้าและตัวแทนของเขามีมันกาตูโซได้กล่าวถึงสถานการณ์ในสัญญาของกองหลังชาวฝรั่งเศสโดยเทรนเนอร์ทีมค้างคาวยังกล่าวถึงอันโตนิโอ ปราโตแบ็กซ้ายสำรองในวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่ในสถานการณ์เดียวกับกับทางดิยากาบี้เพิ่มเติมว่าในส่วนของลาโต้ที่เราต้องดูถ้าเรายังดำเนินไปในทางเดียวกันหรือเปลี่ยนแปลงบางอย่างเรามีนักเตะสามคนในตำแหน่งเดียวกันเราต้องรอมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่สโมสรจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้โจนี่ถ้าเก็บแบ็กซ้ายไว้แค่สองคนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในครั้งนี้ก็เป็นได้ บาเลนเซียมีทางโชเซ่หลุยกาย่าเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงขณะที่ปราโต้รับบทบาทแบ็กอัพมานานหลายปีแต่การก้าวขึ้นมาของเคซุสบาสเกตทำให้อนาคตของปราโต้นั้นไม่มีความแน่นอนขึ้นอยู่กับทางบาเลนเซียจะเก็บบาสเกตไว้ต่อไปหรือไม่หรือปล่อยนักเตะยังมีสัญญาจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวในอีกหกเดือนข้างหน้านี้ก็เป็นได้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ